สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ IT 360 นะครับห่างหายกันไปเลยนะครับหลายสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับแต่ก็ยังคิดถึงท่านผู้ชมอยู่เช่นเคยนะครับและวันนี้นะครับก็จะมีสาระดีๆนำมาฝากผู้ชมกันอีกนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับ การดาวน์โหลดนะครับผมก็จะมีโปรแกรมมาแนะนำนะครับคือโปรแกรม EagleGet นั่นเอง นะครับจะนำมาแทน ใช้แทนละกันนะครับ IDM นะครับ Internet Download Manager นะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา จะเป็น Firefox หรือว่าจะเป็น Chrome ก็ได้นะครับ ในตัวอย่างนี้ผม ขอใช้เป็น Firefox แล้วกันนะครับ ผมเปิด พิมพ์ Google ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะ search ตัวโปรแกรมเลยแล้วกัน ให้ท่านผู้ชมนะครับ พิมพ์คำว่า EagleGet นะครับ EagleGet ตามนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเห็นลิงก์ด้านล่างนะครับ eagleget.com คลิกเข้าไปเลยนะครับผม เราก็จะเข้าสู่ หน้าเว็บไซต์ของ EagleGet นะครับ โปรแกรมที่เราจะดาวน์โหลด เราก็กดที่ Direct Download for Free นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เราจะดาวน์โหลดจากเว็บไซต์โดยตรงนะครับ เรียบร้อยครับ โปรแกรมดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว เราคลิกที่ตรงลูกศรด้านล่างนี้นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปอยู่ใน ดูในโฟลเดอร์โปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เปิดโฟลเดอร์ที่บรรจุคลิกครับผม นะครับ ก็ดับเบิลคลิกโปรแกรม EagleGet Setup เลยครับ ดับเบิลคลิกครับผม กด run ในขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรมนะครับ เรากด next เลยครับผม ยอมรับ ข้อเสนอนะครับ License กด next ครับ เลือกโปรแกรม เราเลือกเป็น Drive C แล้วกันครับ เรากด next ไปเลยครับผม ให้กด yes นะครับ และกด install ผมเอา Help us improve EagleGet ตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ ทำการ รันโปรแกรมเลยนะครับ กด finish ครับ แล้วก็โปรแกรมมันก็จะ รันตัวเองขึ้นมานะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาโปรแกรมนะครับที่เราดาวน์โหลดมานะครับเราสามารถที่จะให้เราเปิด extension เสริมไหม ให้เรานะครับคลิกที่ new extension นะครับ and free นะครับ ให้เรากด enable extension ครับ อันนี้ที่เด้งขึ้นมานะครับจะเป็น Google Chrome นะครับไม่ใช่ Firefox ครับท่านผู้ชมครับในขั้นตอนต่อไปก็ ให้เรานะครับเปิด Firefox ขึ้นมานะครับมันก็จะขึ้น หน้าจอนี้ขึ้นมานะครับให้เราคลิกอนุญาตให้ติดตั้งนะครับและกดทำต่อ แล้วก็เริ่ม Firefox ใหม่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ลง extension เสริมให้กับตัวเจ้าตัว Firefox และก็เจ้าตัว Chrome เรียบร้อยนั้นแล้วนะครับ ในที่นี้ผมจะสาธิตให้ดูว่าเราสามารถดาวน์โหลด เหมือน Internet Download Manager ยังไงนะครับ ครับในตัวอย่างนี้นะครับผมจะดาวน์โหลดวิดีโอจากใน Facebook นะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผม ครับ ก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้ขึ้นมาให้ผู้ชมสามารถที่จะกดดาวน์โหลดโปรแกรมดาวน์โหลดวิดีโอได้เลยนะครับลองกดดูนะครับ ครับทีนี้เราก็สามารถที่จะเลือกโฟลเดอร์ ที่เราต้องการเซฟไว้ได้นะครับทีนี้ผมจะลองเซฟไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับกดโอเคครับ และ ผมก็กดโอเคเพื่อที่จะดาวน์โหลดนะ เรียบร้อยครับ ผมเปิดโฟลเดอร์เลยนะครับก็จะไปอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วนะครับเรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ โปรแกรมดีๆที่นำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับนำมาแนะนำกันนะครับเป็นโปรแกรม freeware นะครับที่ สามารถใช้แทน Internet Download Manager ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับในวิดีโอชุดหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม